ชีวิตล่าสุด ตุ๊ก จันทร์จิรา หนีอยู่ป่า หมดมาดนางเอก เรียกได้ว่าห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานเลยค่ะ สำหรับอดีตนางเอกชื่อดังอย่างคุณตุ๊ก จันทร์จิราจูแจ้ง ที่แฟนๆยังคงคิดถึงผลงานดังๆในละครหลายเรื่องเลย หลังจากที่เขาผันตัวมาเป็นผู้จัดละคร เขาก็มีอาชีพใหม่ก็คือเป็นแม่ค้า เรียกได้ว่าเขาก็เคยเปิดใจด้วยว่าสุขภาพร่างกายของเขาไม่ค่อยจะดี หลังตรวจพบว่าป่วยเป็นหมอนรองกระดูกที่คอเสื่อมทับเส้นประสาท แล้วก็ตรวจพบเนื้องอกในมดลูก แล้วก็เนื้องอกที่หน้าอกด้วย แต่ก็ยังใช้ชีวิตปกตินะมีความสุข แล้วนอกจากนี้ล่าสุดทางด้านคุณตุ๊กก็ได้ออกมาโพสต์ภาพบรรยากาศบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ โดยคาดว่าน่าจะเป็นบ้านพักตากอากาศของเธอ โดยคุณตุ๊กนั้นก็ได้บอกว่าบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลสันผีเสื้อจังหวัดเชียงใหม่ เป็นบ้านไม้สองชั้นสไตล์ไทยประยุกต์ บรรยากาศรอบบ้านก็รายล้อมไปด้วยกับต้นไม้น้อยใหญ่ สามารถมองเห็นวิวภูเขาได้ด้วย นอกจากบ้านที่เชียงใหม่แล้วก็มีบ้านหลังล่าสุด ที่เธอได้ติดแฮชแท็กว่าบ้านพอใจ ซึ่งจากในคอมเมนต์นั้นก็บอกว่าบ้านพอใจเนี่ยน่าจะตั้งอยู่ที่เขาใหญ่ แล้วก็เป็นบ้านที่คุณตุ๊กนั้นใช้ไว้พักผ่อนนั่นเองล่ะค่ะ